มันไม่น่าจะ
มันก็มันก็ป่องอยู่แล้ว
แล้วก็ บีบแล้วอะตรงเนี้ย
อันนี้
มันจะ
เออ ออกซิเจนก็ไม่มีใครต่อ เนี่ย ออกซิเจน
เออนี่วันนั้นไปยืนงงอยู่ในห้องสอบ
วันนั้นมีสายให้ใช่ไหม
มีครับนี่อยู่นู่น
วันนั้นมีสายให้ ลมเข้าทางนี้ ใช่เปล่า
ครับ
เออ ลมเข้าทางนี้ อันนี้ก็ต้องป่อง อ่ะ เวลาบีบ
อ๋อ
เธอยังไม่ได้ทดสอบเลยว่า Ambu รั่วไม่รั่ว
อืม
บีบแล้วลม เนี่ย เนี่ย สมมุติ ถ้าสมมุติว่าเธอไม่อุดไว้ เวลา บีบมันก็แฟบ
อือฮึ
อ่ะ แล้วเธอจะรู้ได้ไงว่า อันเนี้ยก็อ่ะไม่รั่ว
อืมมันบีบมันต้าน
อ่ะ ใช่ไหม ก็ต้องอุดไว้ อืม
อืม
หมายถึงเราต้องพูดว่ายังไงนะอาจารย์คือการที่เราเช็ค
อ่ะ อีกอันนึง
อ่ะ
พูดบอกเสมอว่าเขาให้แสดง เธอพูดไปแต่มือทำไม่ถูกอ่ะ
อ๋อให้แสดง
ไม่มีคะแนน
อ๋อโอเค
ไม่ใช่พวกเธอไม่รู้ขั้นตอน ไม่ใช่พวกเธอ ไม่ได้ถาม ไม่ ไม่พูด
มันทำไม่ครบ
แต่มือไม่ไป
อ๋อมือไม่ไปพูดอย่างเดียว
เออพูดอย่างเดียวมือไม่ไป เขาทดสอบทักษะ ไม่ได้ทดสอบความรู้
โอเค
อืม เนี่ย อีกอันนึง อ่ะ ที่ ที่พวกเธอพลาดกันก็คือ เธอบอกว่าเธอจะ test cuff อืม test cuff แล้วเธอก็ปุ๊บแค่นี้ แล้ว test ยังไงต่อ
บีบ
ก็จับจับมุม
ไป
ว่าว่ามันแตกหรือมันรั่วหรือเปล่า
เออ แต่บางบางคนก็คือทำท่าเฉยๆ แล้วมันจะ test ได้ยังไงในเมื่อ
อืม
เธอยังไม่ได้ป่องเลย เนี่ย มันยังไม่ป่องเลย
อืม
มันยังไม่ป่อง แล้วก็เธอก็ยังไม่มีใครทำอย่างเงี้ย แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันไม่รั่ว ใช่ปะ
อืม
แต่ แต่ว่า พวกเธอรู้ขั้นตอน เออ แต่ว่าทำไม่ถูก อ่ะเป็นคำว่าอย่างนี้ก็ได้
อืม
ขั้นตอนน่ะ รู้ แต่ทำไม่ถูก ใช่ไหม อืม นะ test cuff มันก็ต้อง cuff มันก็ต้องป่อง ถูกป่ะ เราก็ต้องแบบดูดูว่า เออ มันป่องแล้ว แล้วมันไม่รั่วจริง เสร็จปุ๊บ ก็จะมีคนที่ test เสร็จ
ไม่เอาออก
เออ ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ก็รู้อีกทีตอนที่จะใส่ tube แล้วยัดไม่เข้า
อืม
อืม อ่ะ แล้วก็ stylet อ่ะ อีกอันนึง แต่ว่าข้อนั้นไม่ได้หักคะแนนใครนะ
อืม
หมายถึงว่าปกติอ่ะ สิ่งเนี้ยมันจะเข้าไปในหลอดลม เข้าไปในปอดใช่ไหม มันก็ต้องสะอาดถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาที่ เธอจะ lubricate เนี่ย ปกตินี่ก็จะมาแบบสะอาดเนาะ เราก็จะฉีกซองครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาแค่นี้ ใช่ไหม เออ แล้วเธอก็เอาอันเนี้ย ทำอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป
อืม
ไง อืม ถ้าจะ lubricate ตรงนี้เธอก็เปิดนิดนึง อ่ะ แล้วก็ทำไป
อื ม
อัดตลอดอะ
อืมเดี๋ยวจะได้
นะ อัด
อืม
สู้
ตลอดแต่ว่า
ไม่อาจารย์ทีนี้คำถามคือว่าสมมติพอเราเข้าห้องไปปุ๊บอะอย่างตะกี้อาจารย์แนะนำอุปกรณ์ใช่ป่ะว่าเราจะใช้อะไรบ้าง
อ่ะ
มันมีการ test ทีเนี้ยถุงมือที่เราใช้ล่ะเพราะอันนี้มันต้อง sterile อะหมายถึงขั้นตอน
ไม่วันนั้นวันนั้นบอกว่าสมมติสมมติว่าใส่ถุงมือแล้ว
สมมุติว่ามันอ่าโอเคงั้นก็คือเข้าไปใส่ถุงมือก่อน
อ่าอ่าได้แต่วันนั้นอาจารย์ไม่ได้เตรียมให้อาจารย์บอกว่าใช้ว่าสมมติโอเค
โอเค อืม
อ่ะแล้วไงต่อ อืมอันนี้อันที่พลาดกันแล้วโจทย์ว่าไงโจทย์บอกคนไข้
อยู่ในอี
คนไข้ อีอาร์
อาร์
อาจจะต้อง
คนไข้
on mask with bag
คน medic bag
อืม
อืมแล้ว sat แปดสิบหก
อืม
โจทย์นะ
อืม
อ่าแล้ว มันก็ต้อง Ambu ventilate ช่วยคนไข้ใช่ไหม เออก็จะมีคนที่ไม่ Ambu
อืม
อ่ะ แล้วอันที่พูดตลอด
แอมบูก็คือหกวิบีบทีหนึ่งอันนั้น
อ่าช่วยคนไข้ไงเพราะ
อ่า
คือ
ว่าอันเนี้ยก็คือ
ทำอยู่สามนาทีเนาะอาจารย์
คือคนไข้ไม่ ไม่ไม่ต้องสามนาทีก็ได้
ไม่ต้องเหมือนในห้องผ่าตัดขนาดนั้น
อ่า ใช่แต่ว่าเดี๋ยวพอบีบไปเสร็จอาจารย์ก็จะบอกว่าอ่ะ sat ร้อยแล้ว
อ่าโอเค
อืม
ถูกไหมอ่ะ
อืมอืม
อันที่ลืมทำกันอีก ไม่ได้จัด sniffing position มีผ้าใช่ไหม
อืม
อืม
ก็ให้หนุนหัวใช่ปะเออ
ตรง occiput ใช่ไหมอาจารย์อ่า
เออก็หนุน occiput แล้วก็จัด sniffing ก็ไม่ได้จัดกัน
อ๋อ
จัดไหม
พูดแต่ว่าไม่ได้จัด
อีนี่ เออ
อืม
แค่ให้เขาหนุนอย่างเดียว
ก็บอกว่าทดสอบทักษะไม่ได้ทดสอบ knowledge
อื ม
แต่นี่จัดแต่ไม่ได้หนุนผ้า
ก็ไม่ใช่ sniffing อยู่ดีไง
ก็ถึงได้มาเจอกันนี่ไงทรงศักดิ์ อาจารย์เรากลับมาก่อน
เออ
อาจารย์คะแล้วเวลา
แล้วอาจารย์มีสัก
โอนาลินด้วยเหรอ
อ๋อไม่ค่ะอยากอยากรู้เฉย
อ๋อ
แล้วเวลาที่เราอยู่ อี อาร์ อะไรเงี้ยค่ะเราต้อง pre-oxygenate ก่อนเหรอคะหรือว่า
P สิ ก็โจทย์มัน
P
sat แปดหก
ก็บีบอันนั้น
อืม
คือหมายถึงว่ามันจะไม่เรียกว่า
ให้ ที
P ก็ได้ คนไข้ sat แปดหกเนี่ย mask with bag แล้ว sat แปดหกอ่ะ เธอจะปล่อยให้เขา sat แปดหกไปเรื่อยๆ
อ๋อ
โดยที่ไม่ช่วยอะไรเหรอ
อืม
อืม
เออ มันก็ต้องช่วยป่ะ อ่า ก็คือต้องช่วยให้ positive pressure แต่ ระหว่างที่เราจะ definite positive pressure ด้วย tube เธอก็ต้อง positive pressure ให้เขาก่อนด้วยการใช้แมส
อืม
ใช่ไหม
ก็คือเตรียมอันนี้เสร็จแล้วก็ต้องมาช่วยเขาก่อนนี้ถูกไหม
เออ อ่าถึง pre-oxygenate แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกว่า sat ร้อยแล้วอ่ะอาจารย์ก็ต้องดูว่าอ่าเธออย่างนี้อ่ะจัดท่าหรือยัง
อืม
แล้วบีบแล้วลมเข้าไหม
อืม
บอกป่ะ
อืม
ปอดกระเพื่อมนิดนึงฉันก็ให้ผ่านแล้ว เออ
อืม
อ่ะยังไงอีก
เนาะร้อยแล้ว
แล้วเราต้อง suction ไหมก่อนที่เราจะใส่ tube จริง
ใช่ ก็ใช่พร้อมจะอ้วกใส่เธอเสมอ
อืม อ่าเราก็ต่อสาย suction เข้ากับเครื่อง
ใช่ เออ เพราะว่าของมันวางไว้ใช่ไหมเสร็จ
อืม อ่า
อืม
ปุ๊บทุกคนก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง
สมมติอัน
แล้วฉันก็แบบ แล้วฉันจะให้คะแนนยังไงในเมื่อของที่มันต้องใช้ฉันก็วางไว้ให้ แล้วมาบอกว่าฉันวางอะไรไว้อย่างเงี้ย
อืม
เออ ของที่ฉันวางไว้อะมันมีความหมายแต่ว่าเธอต้องทำอะไรกับสิ่งนั้นสิ
อืม
จะมาบอกแบบอ่าเรียกชื่ออันนี้ไม่ได้ทดสอบชื่ออุปกรณ์จ้ะ
อืม
อ่ะอันนี้ก็มี suction ใช่ไหม วันนั้นก็มีเครื่อง suction ให้ โดยหลักเธอก็ต้องต่อ suction ให้พร้อมใช้งาน เพราะถ้าอ้วกก็คือสำลักเลย
อืม
เออ ถ้าเธอไม่ต่อไว้เลย พอคนให้อ้วกเสร็จแล้วยังไงต่อ อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดเครื่องแล้วก็ต่อแป๊บหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็ไม่อยู่แล้วอืม
แล้วสอบนี้จะมีเครื่อง suction ให้ไหม
มี วันนั้นก็มี
ยังไม่เคยต่อเลยอาจารย์
เออ เพราะว่าพี่พยาบาลเขาสอนเธอแบบ
ทำยังไงดีล่ะ
spoil เตรียมให้ทุกอย่าง
อ๋อ
อืม
แล้วทำไงดีนะ
<laughs> เออ อ่ะ
ก็คือเอาฝั่งเนี้ยต่อกับ มันจะมี
เออ มันก็จะมีจุ๊บอยู่
จุ๊บ
อืม
แล้วก็ suction
คือเหมือนเตรียมไว้ป่ะแต่ว่ายังไม่ suction เพราะว่าผู้ป่วยยังไม่อ้วก
ใช่แต่ว่ามันต้องเปิดพร้อมใช้งานไงเธอ
อืม
อ่ะ แต่ว่าทุกคนอ่ะฟังห้าจุดก็ถูกแล้ว อ่ะ มีบางคนเดี๋ยวนะ
ฟังห้าจุด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่
แต่มันยังไม่ได้ใส่คิ้วเลย
ก็อีกอันนึงของของเธอนี่ลนจะหมดเวลาใส่คิ้วแบบลึกสุดใจ อยู่มุมปากอยู่ที่ประมาณยี่สิบหก
กลัวไม่ถึงกลัวไม่ถึงปอด
กลัวไม่ถึงเครียดเครียดจัดลนอะไร
ก็เสียงอาจารย์แบบพ้นนั่นแหละค่ะ เขาบอกเหลืออีกหนึ่งนาที กลัวจะช่วยคนไข้ไม่ทัน
อ่ะก็ stab คิ้วก็ stab เหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็มีเรื่องเปิดเบรก
อ๋อ อืม
อืมสุกัญญาวันนั้นที่เธอลนอ่ะ นี่เธอดูลิ้นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเธอทำอะไรตอนนั้นเธอ นี่ เธอใส่ตรงนี้แล้วเธอก็หาไม่เจอ
เหมือน
นี่ลิ้น ฉันให้สอดอ่ะเนี่ยนะ มันต้องปัดลิ้นขึ้น แล้วเธอทำอะไร คือวันนั้นที่เธอหาไม่เจอ เธอใส่ตรงนี้จ้ะ เธอใส่ใต้ลิ้นจ้ะ
ไม่ตอนหนูเห็นหนูเห็นช่องสีขาวไม่งั้นหนูจะใส่คิ้วลงไปได้ไง
แล้วเธอ ก็มันรอบสองไงคะ
อ๋อเหรอ
ก็รอบแรกเธอก็มาลนใส่ฉันว่าอาจารย์เข้าหุ่นพังหรือเปล่า แล้วฉันก็ไปดู หนูหนูสอดไว้ใต้ลิ้นลูก
อาจารย์อย่าบอกความจริงคนอื่นเขาสิ
หนูสอดไว้ใต้ลิ้นหนูไม่ได้ปัดลิ้นขึ้น เออถ้าปัด
แต่ในคอหุ่นตัวนั้นเนี่ยคือเปลือกมากเลยนะในคอ
พอพอจะมี มีกาวอะไรอุด ติดกับลิ้นให้หน่อยได้ไหม
แล้วอาจารย์ก็งงว่าแบบเอ้า ก็เปิดมา
อ๋อ
ก็แกสอดใต้ลิ้นอ่ะ
อาจารย์หนูขอลองรอบนึง
ไม่ถ้าหุ่นตัวนี้มันก็เห็นไงแต่หุ่นนู้นมันไม่เห็น
มันหุ่นตัวเดียวกัน
กับวันโน้นอ่ะนะตัวนี้เหรออาจารย์
เออ ฉันมีอยู่ตัวเดียว คณะยังไม่
<laughs>
เมื่อกี้ทดสอบไงนะเอามืออัง
ใช่ครับเอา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 มือดันเอาไว้ครับแล้วก็ลองบีบดูว่ามันจะบีบไม่ไปไม่มัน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 ต้าน
อ๋อก็คือไม่มีการรั่ว
ไหนวะ
เออปุ๊บลองบีบดูเอออย่างเงี้ยประมาณนี้
เออโอเค
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยของเราเนี่ย
มันมันมันอยู่ตรงนี้ไหมอะพี่
หรือว่ายังไง
มันเห็นไหม
ไม่เห็นเดี๋ยวบ้างขอดูก่อน
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ไหม แล้วถ้ามันลึกถ้าสมมติว่ามันเขาเรียกนะเหมือนแบบมันไปลึกอะพอเรารู้ว่ามันไปลึกใช่ไหมเราก็
แรกกูจะเปลี่ยนที่ตุย
ลูบขึ้นมานิดนึงก็ได้ค่ะมันก็จะเห็นชัด
อันนี้อันนี้ผมพอดได้เลยใช่ไหมนี่คือเสร็จแล้วเหรอ
นี่ไงฉันฉันเห็นละ ขาวๆแหบๆนี่ปะ
ก็เดินไปเดินมานะจู
ใช่ใช่แผงนั่นแหละ
ของใครในรองเท้า
พอสไว้ก่อนไหมอ่ะ
นี่มันแกงส้นสูงผมก็ส้นสูงอาชีพก็ส้นสูง
อ่าหายไปแล้ว
วันนั้นต่อแค่นี้แล้วจบเลยป่ะหรือว่า